วันพุธที่ 18 ธันวาคม 2567 เวลา 9.30 นาทีมีการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา ครั้งที่ 7 ประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมหมายเลข 406-407 ชั้น 4 อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา โดยมีนายมงคล สุระสัจจะ ประธานวุฒิสภา เป็นประธานการประชุม โดยสรุปผลการประชุมและมติสำคัญได้ดังนี้ 1. การพิจารณาให้บุคคลดำรงตำแหน่งตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย จำนวน 1 เรื่อง 2. การพิจารณาเสนอรายชื่อสมาชิกวุฒิสภา เพื่อเตรียมการแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อทำหน้าที่จัดทำบัญชีรายชื่อ และตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครเข้ารับการดำเนินการคัดเลือกบุคคล ผู้สมควรได้รับการเสนอชื่อ เพื่อนำเสนอให้วุฒิสภา พิจารณาคัดเลือกเป็นกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน 3. การเตรียมการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่ 1 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 วันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2567 4. การติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาสถานการณ์น้ำท่วม ภาคใต้ตอนล่างฝั่งตะวันออก และการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยของวุฒิสภา 5. การตั้งคณะกรรมาธิการแทนตำแหน่งที่ว่างของคณะกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภา 6. การจัดระเบียบวาระการประชุมวุฒิสภาจำนวน 1 ครั้ง